สวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับโอ้โหวันนี้ต้องถือมาเอาเพลาขับมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่หมอ
เพราะว่าเป็นยอดนิยมเลยตอนนี้เพลาขับบ้านเราเมืองร้อนขาดกันประจำเสี่ยอ้ำ
ครับ เพลาขับเนี่ยจะขายดีนะหน้าฝน
ครับ
พอยางมันขาดวิ่งอยู่น้ำก็เข้าไปเรื่อยๆลูกปืนก็เป็นสนิมละ
โอ้โหนั่นแหละ ครับ
มันก็จะมีเสียงดังเริ่มมีเสียงดังก่อน
ยูเทิร์นทีก็กัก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 
ครับใช่เพลาขับเนี่ยจะบอกให้บางคนเขาจะไปเปลี่ยนเฉพาะหัวซึ่งไม่ดีนะ
ครับ โอ้โห
เปลี่ยนยกเส้นไปเลย
ไหนๆเราจระบีออกไปหมดแล้วอะ
ใช่เพราะบางคนน่ะขี้เหนียวไปเปลี่ยนเฉพาะหัวฝั่งหนึ่ง
ถูกป่ะ ไปซ่อมเอาไปจบ
ทั้งเส้นนี้พันกว่าบาทเอง
อ้าวเหรอ
เส้น1,000 กว่าบาทจะไปซ่อมทำไมผมก็งงมาก
เอาแล้วท่านผู้ชมจะไปซ่อมทำไมล่ะครับดูดิ
เนี่ยซื้อใหม่ๆเลยมันเหมือนก็ได้ของใหม่ 100% รับประกันให้อยู่6 เดือน
เหรอ
เส้นละพันกว่าบาทเนี่ยการันตี 2,000 มันเอาไม่เกิน
โอ้
2,500 ที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยใหญ่ๆเงี้ยมันจะตามน้ำหนักเงี้ย 2,200 เองมั้งเงี้ย 1,800 1,800 พวกนี้ราคาประมาณนี้
เฮ้ย นี่ยกไม่ไหวเลยนะเนี่ยโอ้
ใช่นี่วีโก้ four wheel อันนี้ D-Max four wheel ใช้เพลาขับหน้าแต่ถ้ารถเก๋งก็คือขับหน้าอยู่แล้ว
เหรอ โอ้โห ครับ
ก็ใช้เพลาขับอยู่แล้วคือรถเก๋งทุกคันจะต้องมีเพลาขับ
ครับ พวกรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้า
แต่ถ้าปิกอัพต้องเป็นตัว four wheel เท่านั้น
ครับ
4x4 เท่านั้น
4x4
ตัวยกสูง Highlander ก็ไม่ใช้เพลาขับนะ มันยกสูงมาหลอกเพื่อว่าเป็น
อ๋อใช่ใช่
four wheel แต่
หนีน้ำได้ระดับหนึ่ง
เขาเรียก Highlander แต่ถ้าเป็น four wheel จริงจะต้องมีเพลาขับหน้า
ใช่
มุดไปดูเลยทุกคันนะครับ
โอ้ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยตัวหนึ่งต้องเป็นหมื่นนะ
ไม่ถึง
โอ้เหรอ
ห้างอ่ะเป็นหมื่นแต่ของเราขายพันกว่าบาท
โอ้โห
2,000 กว่าแล้วแต่
ถูกกว่าเชียงกงอีกครับและของใหม่ด้วย
ถูกกว่า เพราะเซียงกงส่วนใหญ่ยางมาก็เปื่อยแล้วแตกรายงานหมดแล้วนะครับ
เปื่อยหมดแล้ว ทิ้งไว้ในจังนานๆเข้าแล้วไม่ได้ใช้งานพอมาโดนความร้อนก็ขาดแตกจระบีออกหมด
ใช่ใช่ ครับครับ ครับครับหน้าฝนต้องคอยสังเกตนะมุดไปดูก็ได้มุดไปดูว่ายางเพลาขับขาดไหม
และ ก็ใช่
ถ้ายางเพลาขับขาดก็ลองให้ช่างเขาเปลี่ยนยางดูก่อนอาจจะระบีเพิ่ม
ครับ
ว่ารอดไหมถ้าไม่รอดก็ซื้อใหม่ไปเลย
ถ้าเสียงดังแล้วอย่าไปซ่อมครับถ้าเสียงดังมีเสียงดังแล้ว
ครับ กลัวขับไปกลางป่าอะไรเงี้ยแบบยาวๆไป
หลุดนะ
ตามจังหวัดเนี้ยมันจะหลุด
หลุดและขาดเลย
ใช่
นะครับตัวนี้ถ้าขาดข้างหนึ่ง
ต้องเสียค่ารถยกอีก
รถวิ่งไม่ได้นะครับตรงนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ต้องคอยสังเกต
นี่เสี่ยอ้ำเอามาแค่เป็นน้ำจิ้มนะครับ
ครับ
เพราะว่าโต๊ะนั้นวางไม่หมดถ้าเอาจริงๆแล้วหลายค่ายหลายยี่ห้อ
โอ้โหหลายร้อยรุ่น
หลายร้อยรุ่น
หลายร้อยรุ่นแต่ละรุ่นมีซ้ายมีขวาอีก
ใช่แต่เสี่ยอ้ำ
ใช่ไหม
CL อะไหล่ยนต์เขามีหมดทุกรุ่นครับและก็เป็นอะไรที่มีรับประกันต้อง6 เดือนเอาติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับเสี่ยอ้ำ
นี่เลยครับเบอร์โทร 02-235-5722-3 นะครับ
ครับ ครับ
เฟซก็ CL อะไหล่ยนต์ตรงตัวเลยนะครับ LINE ก็
ครับ
@cl-chalee cl-chalee นะครับ3ช่องทางนะครับ
ครับ โอ้โหนี่แหละครับ
ติดต่อ inbox มาถามรุ่นไหนบอกรถปีมา
ครับ
รถรุ่นไหนปีอะไรถ้าไม่รู้ถ่ายเล่มทะเบียนรถมาจบเลยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้นะแล้วก็เสียข้างไหนก็แจ้งก็ด้วยข้างขวาก็คือฝั่งที่คุณขับเขาเรียกข้างขวา
ครับ ครับ ครับ
นะอย่าไปยืนหน้ารถนะยืนหน้ารถมันจะกลับกันคุณอยู่ในรถก็คือคุณคนขับคือฝานะครับ
กลับเลย นี่ ครับ
ซ้ายก็คือฝั่งคนนั่งนะครับ
ครับ
โอเคแค่นั้น
นี่แหละครับถ้าเกิดว่ารถท่านเสียมีเสียงดังกุ๊กกุ๊กกักกักติดต่อทาง CL อะไหล่ยนต์หรือว่านึกถึง CL อะไหล่ยนต์ก่อนได้เลยนะครับนี่คือของดีพี่หมอจึงการันตีให้2 นิ้วเลยครับขอบคุณมากๆครับเสี่ยอ้ำครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ